กินติม อ้วนคนเดียวเลยไม่รอแล้ว แป๊บไปลูก ไปนะ
ไปแล้วขอพี่เขาไปตา
ไปก็ไป
เร็วไป
ฮะ ไอ้แค่ไปยืนอยู่หน้าห้องน้ำอยู่แล้ว
เร็ว
เออเออเออไปไปไป นำไปก่อน ไปนำไปก่อนเลยไป
แต่อีกหนึ่ง
เงินยังไม่หมด
อ๋อมันยังไม่หมดห้องน้ำเหรอ ไป นำไปเลย ลุกไม่ขึ้นเหรอ
นี่นำไป
ฮะ นำไปเลย ไปเลย
มากินติมด้วยกันค่ะเพื่อนๆ
ฝั่งนี้เหรอ
คนเดียวเลยอ้วน
ใครมองได้ไหนก่อน มีอะไรหรือเปล่า
ยังไม่รู้ว่าจะไปลงถ่ายทอดถ่ายสดเมื่อไหร่เนาะ
ทำอย่างนี้ดีกว่าไม่เหลือ
เราคุณแนะนำจากคุณน้ำตาลกับ คุณปุ้ยพี
ห้องน้ำไม่ได้ไป มันไม่ค่อยมาตรวจ
ร้านไปแล้วเนี่ย ไม่ค่อยอยากทำผมแล้ว
ไหนเนี่ย นี่
ปล่อยให้มันขาวไปโลด
สังกะสี อย่างนี้มันมีไอ้อะไรวะ นี่สั่งก็มา ฮะ แล้วแค่สูบแบบ เม็ดกี่บาทเม็ดกี่ที่ลง
ไอติมออนไลน์ ต้องคิดเองบ่นเอง
เราจะเอาลายแบบไหน เม็ดเท่าไหร่วะ
เขา
ร้อน
ไม่ได้ทำเวลานี่เขาต้องกำหนดเวลาไหมคะเพื่อนๆอยากรู้ อยากรู้ มา อร่อยมาก
ไม่ทำโกดังหรอ อ๋อ ไม่ทำซีฟู้ด
อะไรเนี่ยทำซีฟู้ด
ก็อร่อยดีเนาะ
ส่วนตัวว่า ส่วนตัวของ
โอ้ยฉันอิ่มมาก คลิปนี้ขอแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
ถูก